ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องรถเก๋งมือสองคัดเกรด by เซลส์เฟิร์ส นะครับ วันนี้นะครับเฟิร์สก็อยู่กับอ่า Toyota Altis อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมต้องใช้คำว่าอีกแล้วเลยนะ เพราะว่าช่วงนี้ถ่ายแต่ Altis นะครับ Altis เข้าใหม่มาเต็มเลยนะฮะ ซึ่งสภาพแต่ละคันผมบอกเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจาก detail ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลเมตรนะครับ ชนิดเชื้อเพลิงที่รองรับเป็นน้ำมันเบนซินนะครับ แก๊สโซฮอล์ เก้าหนึ่งเก้าห้า นะครับ รองรับได้สูงสุดถึง อี แปดสิบห้า เลยนะครับ ตัวนี้นะ ค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ กับราคาแค่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูลองดูสีตัวรถนะครับ ยังใหม่ๆนะครับ สียังเป็นเนื้อเดียวอยู่นะฮะ เดี๋ยวผมเริ่มจากออปชันก่อนเลยนะครับผม ออปชันที่ได้มากับตัวนี้นะครับ เป็นชุดไฟอ่าโปรเจคเตอร์นะครับผม ตกแต่งพร้อมด้วยกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ตัวรถเป็นสีน้ำตาลนะครับ ซึ่งหายากนะ ตัวนี้ผมบอกก่อนนะ หายากตรงที่สภาพมันต้องดีๆอย่างเงี้ยครับ หายาก นะฮะ ซึ่งสภาพสียังเนียบๆอยู่เลยนะครับผม ในส่วนต่อไปนะครับ ออปชันเดี๋ยวผมให้ดูตรงลายล้อแม็กบ้างนะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ ล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก นะครับ ห้าก้านลายปัดเงาเดิมๆจากโรงงานเลยนะฮะ นะครับ สภาพล้อแม็กก็ยังกิ๊บๆอยู่เลย เห็นไหมฮะ รอยจากการใช้งานค่อนข้างน้อยเลยนะครับ อ่า ลองดูที่สภาพสีนะครับ อ่า ในส่วนต่อมานะครับ ตรงหูพับกระจกนะครับ ผมจะมีไฟเลี้ยวติดมาในตัวแล้วนะครับ มือจับเป็นแบบกริปไทป์เหมือนเดิมครับผม พร้อมด้วยคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับ ตรงตรงด้ามมือจับ อ่า สภาพยังเนียบๆอยู่เลยนะครับผม มาต่อกันด้วยไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุดไฟท้าย แอล อี ดี Projector นะครับผม พร้อมด้วยคิ้วกระจังอ่าตรงอ่าคิ้วด้านหลังเป็นโครเมียมนะครับ อ่า นะครับ สัญลักษณ์ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด จี เอ้ย ขออภัยครับ หนึ่งจุดหก จี นะครับ ยังอยู่ครบถ้วนนะ อ่า สภาพยังเนียบๆอยู่เลยนะครับ ในส่วนต่อไปเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าห้องเครื่องยนต์บ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ มาถึงในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้างนะครับเดี๋ยวเฟิร์สขอเริ่มจากฝากระโปรงก่อนเลยนะฮะ ฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงเดิมๆแท้จากโรงงานโตโยต้านะครับอ่าวิธีดูดูยังไงนะครับเบื้องต้นนะเดี๋ยวผมจะให้ดูตามรอยเม็ดอาร์คก่อนนะครับ อ่าจิกเข้านะครับผมปกติ นะครับสติกเกอร์มอกยังอยู่ครบนะครับ อ่าสติกเกอร์มอกนะครับ แผ่นซับความร้อนนะครับยังอยู่ในสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมว่าประมาณ เก้าสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะฮะ แล้วก็ จุดต่อไปนะครับ ตราปั๊มโตโยต้านะครับตรงด้านล่างของกระโปรงรถยังอยู่นะครับผมฝาเดิมๆแท้แน่นอนครับตรงนี้ แล้วก็ต่อมานะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัวน็อตฝากระโปรงนะครับ น็อตฝากระโปรงนะครับยังกิ๊บกิ๊บนะยังไม่มีรอยถูกไขเลยนะครับมั่นใจได้เลยรถคันนี้นะครับเดิมๆแน่นอนนะฮะ อ่าอันนี้น็อตฝั่งซ้ายนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปน็อตฝั่งขวาบ้างนะฮะ ให้ดูกันทีละจุดนะครับ อันนี้คือน็อตฝั่งขวานะครับยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยเห็นไหมฮะ ซึ่งอย่างที่ผมบอกทุกคลิปครับว่ารถของเพชรยนต์เราเนี่ยเราคัดสรรคุณภาพทุกคันนะฮะ ไม่ใช่แค่พูดว่าคัดสรรนะคือเราคัดจริงๆครับคือรถเดิมๆรถชนหนักเราไม่เอามาเลยนะฮะซึ่งตรงนี้มีรับประกันให้ลูกค้านะครับ แล้วก็ตัวเครื่องนะครับผม ตัวนี้ได้เป็นตัวเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะครับช่วยในเรื่องของอัตราความประหยัดอัตราการเร่งนะครับที่ได้แรงม้าเพิ่มขึ้นนะตรงนี้ประหยัดนะครับเครื่องตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับซึ่งตรงเนี้ยผมว่า บ้านเราเนี่ยใช้กันแทบจะทั่วประเทศไทยแล้วนะ Toyota Altis เนี่ยหนึ่งเลยรถใช้งานอึดทนนะครับศูนย์บริการทั่วประเทศนะครับอะไหล่ถูกหาง่ายนะฮะแล้วก็ลดปัญหาจุกจิกน้อยนะครับผม เดี๋ยวในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเฟิร์สพาดูในออปชันภายในบ้างดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับผม มาถึงส่วนภายในของตัวรถบ้างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตั้งแต่เบาะก่อนนะ เบาะนะครับเป็นเบาะสี two-tone สีเบจนะครับผมซึ่งสภาพเบาะก็อย่างที่เห็นเลยครับเนียบๆนะฮะ เบาะยังสภาพดีๆอยู่นะครับก็คืออย่างที่ผมบอกว่ารถของเราเนี่ยข้อดีคือเราเอารถจากหน่วยงานปลดระวาง ซึ่งข้อดีของรถพวกหน่วยงานปลดระวางเนี่ยเขาจะเข้าศูนย์แล้วเช็คสภาพตลอดนะครับ ซึ่งลองดูฮะสภาพเบาะนะครับยังกิ๊บๆอยู่เลยนะฮะ รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับแต่สภาพเบาะกิ๊บๆเลยนะครับซึ่งตรงนี้ผมยืนยันได้เลยว่ารถคันนี้ดูแลมาค่อนข้างดีแน่นอนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของด้านใต้ ด้านใต้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ นะครับ ยังไม่มีสนิมนะครับผม แผ่นซับอยู่ปกตินะครับ รถคันนี้นะครับก็ยืนยันได้อีกว่าไม่เคยจมน้ำแน่นอนนะฮะ แล้วก็ออปชั่นมาถึงออปชั่นภายในบ้างนะครับผม เดี๋ยวผมเริ่มทีละส่วนนะครับ ในส่วนของออปชั่นภายในนะครับ ตัวพวงมาลัยที่ได้มาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ ผมสตาร์ทรถให้ดูนิดหนึ่งนะครับ นะฮะอ่าเดี๋ยวจะให้ดูเลขไมล์นิดหนึ่งนะครับ ตรงหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองแสน ห้าพันสองร้อยสามสิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ไมล์เดิมๆแท้ๆนะครับ ไม่มีการกอไมล์อะไรทั้งนั้นนะฮะ แล้วก็วัสดุของตัวพวงมาลัยหุ้มด้วยหนังนะครับผม ระบบเครื่องเสียงนะครับ ตรงนี้เป็นระบบเครื่องเสียงรองรับ ดี วี ซี ดี นะครับ เอ ยู เอ็กซ์ ปกติเลยนะฮะ ระบบแอร์นะครับ แอร์ปรับปกติเกียร์ ซี วี ที นะครับผม แล้วก็ที่หลักๆเลยผมไม่เน้นออปชันมากนะ ผมจะให้ดู สภาพข้างในดีกว่านะฮะ อันนี้เบาะผู้โดยสารนะครับ ฝั่งคนนั่งนะครับ อ่า แล้วดูเบาะหลังฮะ สภาพเบาะหลังก็ยังเนียบๆอยู่เลยนะฮะ มาดูเพดานรถครับ ยังขาวๆอยู่นะครับ ใสๆ อ่า ตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดู detail นะครับ ส่วนออปชันอย่างอื่นผมทำไปหลายคลิปแล้วที่ว่าเป็นตัวเน้นออปชันนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างครบถ้วนอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูรายละเอียดเลยแล้วกันนะฮะ กับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี ตัวนี้นะครับ ราคา สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เพียงเท่านั้นเองนะครับ ปีนะครับ ปี สิบสี่ เลขไมล์ สองแสนห้าพัน นะฮะ ตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้ามีโครงการหารถขนาดกลางใช้อยู่ หารถที่ทนทาน หารถคัดคุณภาพ หารถที่อยากออกไปไม่ต้องซ่อมอีก ผมขอแนะนำตัวนี้เลยครับ กับ Toyota Altis หนึ่งจุด หก จี นะครับผม วันนี้นะครับเฟิร์สขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในรถเก๋งคันหน้าๆที่เฟิร์สคัดสรรคุณภาพมาแล้วนะครับ กับช่องรถเก๋งมือสองคัดเกรด by เซลเฟิร์ส นะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อเฟิร์สได้ผ่านเบอร์โทรด้านนี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ